สวย สาวสวย แสดงวันนี้ไม่กรี๊ดเหรอเธอ ระวังที่กรี๊ดจะเธอแหกหรือเปล่าเขาเนี่ย เฮ้ย รอบใหม่ครับ เรียนเชิญเลยครับ พี่สาวน้องจ๋าเลยนะ เดินตรงตามกระแสเสียงเข้ามาเลยฮะ มีบัตรนะครับ มีบัตรมีตั๋วนะฮะ เรียนเชิญกันเข้ามาเลย เรียนเชิญกันเข้ามา เข้ามา เข้ามา สาวสวยกู้ภัย สาวสวยช่วยน้องเธอ จับดีๆ เธอ จับดีๆ จับดีๆ One, two, three, go. ไหวหรือเปล่าสาวคนสวย ไหวหรือเปล่าสาวสวย สาวน้องเธอไหวหรือเปล่า จับดีๆ จับดีๆ ยาวไป ยาวไป มันคงยาวไปนะ ไม่ไหวบอกไหวนะเธอ ไม่ไหวบอกไหวนะ สาวสวยเสื้อแดงนะ สาวสวยกู้ภัยวันนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยฮะ ไม่รู้ว่าสามีมาเรียกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไหวหรือเปล่าเธอคนสวยด้านบนครับ ไหวหรือเปล่าครับ คุณหนูคุณน้องครับ ครับ จับดีๆ รอบนี้ เบาหน่อย เบาหน่อย พนักงานจ๋า รอบนี้เบาให้ดีเจสักนิดสักหน่อยเนาะ ไหวหรือเปล่าเธอสาวสวย ไหวหรือเปล่าครับสาว ขอมีการยกผมให้ดีเจด้วย โอเค รอบนี้ครับ ไปกันต่อ สนุกกันต่อครับรอบนี้ ครับ ส่งท้ายครับรอบนี้ครับ ดีเจสปีดส่งท้ายให้เรา กัปตันจ๋าครับ มีความแรงเท่าไหร่ใส่ไปยังเลยครับรอบนี้ รอบนี้ครับ ขอแรงๆ ขอแรงๆ รับแบบครับ พนักงานจ๋าครับ รับสมาชิกเพิ่มเติมและแม่รับแม่รับใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะ ไหวหรือเปล่า รอบนี้เร่งแล้วเธอ ไปครับคุณน้องคนสวยรอบนี้จับไปดิ เอาละครับ อยากปล่อยมือครับ โอเค หมดรอบเลยครับ ยังไงฮะ เอาครับ ปล่อยมือครับ น้องครับ มาเล่นอยู่ดีๆ มาปล่อยมือได้ยังไงเนี่ย โอเคครับ รอบนี้ครับ เวลาหมดแล้วจัดมาครับ ขอบคุณอย่างมากมาย รอบนี้แสงกินหลายๆ นะ ครับ ติดป้ายคำเตือนให้ดีเจหน่อยนะ ทับคอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอเคครับ รอบบ้านเตรียมเลยเชิญครับ